ชูครีม ไม่ใช่เอแคลร์
พี่ผักกาดคะ น้องพึ่งอยากกินเอแคลร์ที่ตลาดจังเลย
ร้านเบเกอรี่ที่ตลาดไม่เคยทำเอแคลร์ขายนะ น้องเพิ่งไปเห็นที่ไหนมา
ก็ไอก้อนกลมๆ นุ่มๆ มีไส้ครีม นั่นไงคะ
ไม่ใช่ครับ อันนั้นเขาเรียกว่าชูครีม เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟัง วงการขนมเบเกอรี่ในบ้านเราเนี่ย มีเรื่องที่ชวนปวดหัวและอีอย่างวะ มาก ๆ เลยก็คือชูครีมกับเอแคลร์นี่แหละครับ ปกติเวลาเราเดินเข้าร้านเบเกอรี่หน้าปากซอย แล้วสั่งว่าเอาเอแคลร์กล่องหนึ่งครับ สิ่งที่เราจะได้มาคืออะไร มันคือเจ้าขนมลูกกลมๆ เล็กๆ พอดีคำ แป้งนุ่มๆ กัดไปแล้วไส้ครีมทะลักเยิ้มเต็มปากใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมว่าถ้าคุณไปสั่งเอแคลร์แบบนี้ที่ฝรั่งเศสหรือประเทศไหนๆ ในโลกเขาจะยืนงง แล้วอาจจะหยิบขนมทรงยาวๆ หน้าตาเหมือนแท่งขนมปังเคลือบช็อกโกแลตมาให้แทน เจ้าลูกกลมๆนั้นน่ะชื่อเล่นสากลของเขาคือชูครีมหรือที่ฝรั่งเรียกกันว่าครีมพัฟคำว่า chou ในภาษาฝรั่งเศสแปลว่ากะหล่ำปลี เพราะเวลาอบออกมาแล้วแป้งมันจะพองๆยับๆดูคล้ายหัวกะหล่ำนั่นเอง ส่วนเจ้าเอแคลร์ของจริงน่ะเขาต้องมาเป็นทรงยาวๆเหมือนนิ้วมือ จุดเด่นที่ขาดไม่ได้เลยคือ ต้องชุบหน้าด้วยช็อกโกแลตหรือน้ำตาลเยิ้มๆให้ดูหรูหราคำว่าเอแคลร์แปลว่าสายฟ้าแลบซึ่งเขาว่ากันว่าเพราะมันอร่อยมากจนคนกินกินหมดไวเหมือนสายฟ้าแลบนั่นเองครับ
แล้วทำไมคนไทยรวมถึงน้องพึ่งเอง ยังเข้าใจว่ามันชื่อเอแคลร์ล่ะคะ
เรื่องนี้ไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนนะ แต่นักกินหลายคนสันนิษฐานว่า น่าจะเป็นเพราะสมัยก่อนตอนที่ขนมฝรั่งเศสเข้ามาในไทยใหม่ๆ ร้านเบเกอรี่คงอยากได้ชื่อที่ฟังดูเก๋ๆหรูๆ แล้วคำว่าเอแคลร์มันดันติดหูง่ายกว่าชูครีมมากๆ ก็เลยเหมาเรียกเจ้าลูกกลมๆว่าเอแคลร์ไปซะเลย พอเรียกกันมา สิบ ปี ยี่สิบ ปี จนตอนนี้มันกลายเป็นความผิดที่ยอมรับได้ไปแล้ว ในประเทศไทยเรามีภาษาเบเกอรี่เป็นของตัวเองครับแต่จริงๆไม่ถูกต้องนะครับคนไทยมักคิดว่าถ้าเรียกเอแคลร์คือลูกกลมเล็ก ถ้าเรียกชูครีมคือก้อนใหญ่พรีเมียมแต่ถ้าอยากกินแบบทรงยาวต้นตำรับต้องเรียกเอแคลร์ฝรั่งเศสถึงจะได้กินแบบที่ใจหวัง
น้องพึ่งเข้าใจแล้วค่ะ ต่อไปนี้น้องพึ่งจะเรียกให้ถูกต้อง เพื่อนๆคิดว่ามีคำไหนที่คนไทยมักเรียกผิดอีกไหม คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ